อ๋อขอบคุณมากเลย เปิดไฟ เปิดไฟด้านหน้าให้หนูหน่อยค่ะพี่ทีมงานจ๋าขอบคุณมากๆเลย
มีไหมมีไหม
มีไฟไหมจ๊ะ
ไม่มีเนาะอ่ะแค่นี้ก็ได้
ไม่มีอ๋อไม่เป็นไรค่ะ เยอะเลยมา
ข้างหลังยกมือไว้นะครับผมจะได้เห็นกันฮะ
มาค่ะพี่ปิง บีมก็ได้ค่ะบีมเปิดบีมก็ได้
บีมได้ไหม อ่า
หนึ่งสองสามเสียงต้องดังกว่านี้อีกมันไม่เข้ากล้องหนึ่งสองสามน่ารักจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ปิงจ๋า
จ๋าลูก
วันนี้ขอขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะเจ้าอาวาส
ครับ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวนครปฐมทุกท่านเลย
อ่า
ขอบคุณพ่อแม่แฟนเพลงทางบ้านที่ดูตลอดไล่จบ
จ้ะ
และที่สำคัญ
ครับ
พี่ปิงและคารามายจ้า เสียงปรบมือให้หน่อ
ครับผม
ย แล้วก็แดนเซอร์สวยๆแจ็คกี้ด้วยจ้า และต้องขอขอบคุณบะหมี่แอนบะหมี่
แบนนะครับผม
แบนด้วย
นะครับผมขอบคุณสำหรับทุกท่านเดี๋ยวนะครับมีบะหมี่แบนต่อ
โอเคค่ะ
นะครับยันเที่ยงคืนท่านใดที่ไม่ได้ไปไหนก็เรียนเชิญได้
อ๋อคืนนี้หนูถ่ายรูปด้วย
อ่า
ถ่ายรูปใช่ใช่
น้องนะครับผม ขอบคุณครับที่รักในบทเพลงลูกทุ่งขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกคนครับขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนครับขอให้หลวงพ่อวัดไร่ขิงที่พวกเรานับถือปกปักรักษาทุกท่านครับฝากไว้นิดนึงครับความพยายามไม่เคยทรยศใครครับขอบคุณสำหรับทุกท่านนอนหลับฝันดีทุกคนครับ
สำหรับสำหรับช่วงนี้นะครับก็ ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียาก็ เสร็จสิ้นผ่านไปนะครับเดี๋ยวช่วงต่อจากนี้ไปจะเป็นหน้าที่ของวงบะหมี่แบนด์เที่ยงคืนนะครับมอบความสุขความสำราญด้านหน้าเวทีกับบทเพลงสนุกสนุกมันๆในแนววาไรตี้นะครับและสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับยังมีวงบะหมี่แบนด์อีกหนึ่งค่ำคืนในแนวแบบฉบับรำวงย้อนยุคแล้วก็วาไรตี้นะครับรำวงร่วมสมัยนะฮะบะหมี่แบนด์นะครับทำไมถึงชื่อบะหมี่แบนด์พรุ่งนี้มาดูมาสอบถามแล้วก็จะรู้นะฮะว่าวงบะหมี่แบนด์มาจากไหนนะครับ นะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่น้องต้นข้าวกำลังถ่ายรูปกับบรรดา เอฟ ซี และบรรดาแฟนๆทุกๆท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆในค่ำคืนวันนี้นะครับวันนี้ศิลปินเรามีกันมากมากันหลายวงเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วง เย็นๆนะครับก็มีนักเรียนจากโรงเรียนวัดไร่ขิงนะครับเดี๋ยวก็ ต่อกันด้วยนะครับน้องต้นข้าวหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของบะหมี่แบนด์ไปจนถึงเที่ยงคืนนะครับและสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงเย็นก็อีกเช่นกันครับก็เป็นนักร้องจาก โรงเรียนวัดไร่ขิงนะ เอาละครับมีคนลืมแว่นไว้นะครับแว่นอันนี้ผมใส่ไม่ได้ด้วยถ้าหากว่าใครรู้ตัวว่าลืมแว่นก็มารับได้ที่หน้าเวทีตรงนี้นะครับก่อนที่ผมจะลงเวทีเดี๋ยวตามหาไม่เจอนะฮะ ก็ส่วนสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวงบะหมี่แบนด์นะครับในแบบฉบับแนว รำวงย้อนยุคแล้วก็วาไรตี้ทั่วไปส่วนวันที่เจ็ดและวันที่แปดนั้น ก็จะเป็น ลิเกนะครับพระเอกนพรัตน์ไม้หอม วันที่เจ็ดและวันที่แปด สองคืนด้วยกันนะฮะ แว่นนะครับแว่นนะฮะประกาศดังๆฟังชัดๆนะครับที่ท่านลืมไว้ นะฮะถ้าหากว่ารู้ตัวว่าทำแว่นหายหรือว่าลืมนะครับก็มารับได้ นะครับบนเวทีตรงนี้ เดี๋ยวช่วงนี้ให้กับนักดนตรีสลับสับเปลี่ยนสักนิดนึงนะครับก่อนที่ว่า จะได้เปลี่ยนวง นะฮะเพื่อให้กับทุกท่านนั้นได้ฟังผลงานเพลงสนุกๆมันๆในแบบฉบับวาไรตี้ของวงบะหมี่แบนด์นะครับ ก็หวังไว้ว่านะครับ โอกาสต่อๆไปนะครับก็คงจะ ได้ เอาละครับก็ นี่แหละครับน้องต้นข้าวสุปรียา เด็กยอดกตัญญูนะครับก็เพราะความกตัญญูจึงทำให้กับเด็กคนนี้ ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับถือว่าเป็นนักร้องประกวดที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด นะฮะ ซึ่ง ก็น้อยคนนักนะครับที่จะก้าวเข้ามาอยู่จุดนี้ในวัยเพียงแค่ สิบสองถึงสิบสาม ปีเท่านั้นนะครับซึ่งก็เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็บรรดาแฟนๆทั่วทั้งประเทศนะครับก็กำลังให้การติดตามให้การชื่นชมนะครับ ก็ ถือว่าเป็นเด็กยอดกตัญญูที่ประสบความสำเร็จนะฮะมากที่สุดในยุคนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะเพราะว่า บรรดาแฟนๆทุกท่านนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าว หากแม้ว่าท่านลืม ของนะครับก็ให้มาประกาศ ตรงนี้เดี๋ยวจะประ, ประชาสัมพันธ์ให้แว่นนะครับแว่นของใคร แว่นนะครับใครลืมไว้ถ้าหากว่ารู้ตัวมารับได้ที่ผมเลยนะครับ งานเรายังมีอีกเจ็ดคืนนะครับสำหรับค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะฮะบะหมี่แบนในแบบฉบับรำวงย้อนยุคนะครับแล้วก็วันที่เจ็ดและวันที่แปดลิเกนะครับพระเอกนพรัตน์ไม้หอม ส่วนคืนวันที่เก้าพบกับบะหมี่แบนอีกหนึ่งค่ำคืนวันที่สิบ สิบเอ็ดและก็สิบสองนะครับลิเกพม่านะฮะสามคืนด้วยกันนะครับชมกันให้จุใจไปเลยใครดูลิเกไทยมามากแล้วสลับสับเปลี่ยนบรรยากาศมาดูลิเกพม่าบ้างก็ได้นะครับว่าลิเกพม่าเขาเล่นกันยังไงนะฮะ <laughs> ก็ เท่าที่เคยสัมผัสนะครับว่าลิเกพม่าเขาเล่นแบบไหนผมเคย ครั้งเดียวนะฮะที่ได้ดูก็ถือว่าแฟนๆลิเกพม่ามากันมากมายเลยทีเดียวนะฮะ ก็ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันแต่ที่แน่ๆนะครับ ไม่ใช่มาจากประเทศไทยแน่นอนมาจากพม่าแท้ๆเลย <laughs> นะครับก็สลับสับเปลี่ยนวงกันตอนนี้ ก็เนื่องจากว่า ดนตรีคนละวงอุปกรณ์คนละชิ้นนะครับก็ค่อยๆสลับสับเปลี่ยนกันไป นะฮะเราจะรอสักครู่หนึ่ง เพราะว่า เราไม่ได้เริ่มตั้งแต่แรกนะครับมันก็จะ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่า นักดนตรีแต่ละวงอุปกรณ์ก็คนละอย่างคนละชิ้น นะครับ ก็อย่าลืมนะครับทุกๆค่ำคืนนะครับไม่ว่า จะเป็นวันพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วก็ไปจนถึงวันที่สิบสองนะครับทางวัดไร่ขิงก็จะมีวงดนตรีแบบนี้นะครับถือว่างานค่ำคืนวันนี้เป็นค่ำคืนวันที่สอง ส่วนวันที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้านั้นนะครับก็ได้ประชาสัมพันธ์กันไปแล้ว ลืมอะไรนะ แว่นใช่ไหมครับลองดูสิครับใช่ไหม อ๋อเอาไปเลยครับ นะฮะก็ถือว่าเจ้าของแว่นมาเอาแล้วนะครับก็ถือว่าหมดภาระหน้าที่ของผม ขอบคุณนะครับผู้ที่มีน้ำใจนะครับหากแม้ว่าเก็บอะไรได้ก็ส่งมาที่บนเวทีตรงนี้ให้ผมนั้นได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าของ